สวัสดีค่ะ อุ๋ยนภัสสาฉลาดยิมค่ะ คืออุ๋ยนะคะ เคยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายแล้วเมื่อต้นปีห้าแปดนะคะ จากนั้นอุ๋ยก็หายค่ะ หายเลยนะคะ คือค่าเลือดเป็นศูนย์ ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง ช่วงปลายปีหกสองนะคะ อุ๋ยรู้สึกว่าอุ๋ยทานอะไรไปแล้วก็อืดแล้วก็แน่นท้องไปหมดเลย ในขณะนั้นก็มีอาการอ่อนเพลียไปด้วยนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าเราเป็นคนเหนื่อยง่ายค่ะ เหนื่อยมากมากขึ้นกว่าเดิม จากที่เคยคิดว่าตัวเองหายแล้วแข็งแรงมากเลยนะคะ คุณหมอ consult รอบครั้งถัดมาคุณหมอตรวจเลือดค่ะ ผลเลือดออกมาว่าค่าเลือดอุ๋ยแปรปรวน และผลเลือดที่ออกมาคือค่าค่าตับอุ๋ยสูงมากค่ะ ก็คือคุณหมอก็เลยสั่งอัลตราซาวด์ปรากฏว่า คุณหมอนัดฟังผล อุ๋ยก็รู้สึกแย่มากที่สุดในชีวิต ผลออกมาว่าอุ๋ยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย แพร่กระจายแล้วลุกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองที่ท้อง แล้วก็เต็มเต็มท้องเลยอะค่ะ ที่สำคัญแจ็คพอตคือมันเข้ากระดูกด้วย วันนั้นอุ๋ยพูดตามตรงเลยนะคะ ว่าอุ๋ยท้อ อุ๋ยคิดว่าอุ๋ยจะไม่มีชีวิตต่อไปแล้ว ก็คือแบบเหมือนกับว่า มันไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ แค่ฟังผล เพราะว่าเท่าที่อุ๋ย สัมผัสกับผู้ป่วยอยู่กับคุณหมอมา คือ ส่วนมากคนที่เป็นมะเร็งตับนะคะ ค่าไตก็สูง ตายค่ะ ต่อเต่านะคะ อุ๋ยคิดอย่างนี้มาตลอด คือผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้อะนะคะ ที่มี ที หกสิบ ค่ะ ทำให้อุ๋ยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเส้นด้ายบางๆสำหรับตัวอุ๋ยนะคะ ว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เพราะในวงการแพทย์ตับก็คือตาย กินก็ตาย ไม่กินก็ตาย อุ๋ยคิดแค่นี้ แต่พอทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะคะ จากท้องอุ๋ยที่ใหญ่เหมือนคนท้องมานะคะ มะเร็งตับเก้าเดือนนะคะ เหมือนคนท้องเก้าเดือน ท้องมันยุบลงภายในหนึ่งอาทิตย์ จากที่อุ๋ยกินผลิตภัณฑ์ไปนะคะ ซึ่ง หลังจากนั้นมาคุณหมอต้อง consult ทุกอาทิตย์ เพราะมันเป็นเคสแบบว่าเคสเร่งด่วนนะคะ มะเร็งตับระยะสุดท้ายคือมันลุกลามไปหมดแล้ว คุณหมอต้องรีบรักษาประมาณนี้นะคะ ก็คือคุณหมอให้คีโม เคมีให้เคมีหนึ่งเข็มค่ะ อุ๋ยจะบอกว่าอุ๋ยผ่านการเคมีฉายแสงมาแล้ว อุ๋ยรู้ดีว่าการเคมีฉายแสงมันแย่มาก มันทำลาย เซลล์ที่ดีของเราด้วย มันไม่ได้ฆ่าเฉพาะมะเร็ง แต่มันทำลายเซลล์ที่ดีของอุ๋ยด้วย ครั้งที่แล้วอุ๋ยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองหมอให้เซ็นเลยค่ะว่า หูจะดับตาจะพร่ามัวลิ้นไม่รับรู้รสและต่อมไม่น้ำลายไม่มีทั้งสองข้าง และณวันนี้อุ๋ยไม่มีต่อมน้ำลายแล้ว อุ๋ยจึงตัดสินใจไม่ทำเคมีค่ะ อุ๋ยลองตัดสินใจ ก็คือลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอย่างเดียวเลยนะคะจากค่าไตที่พุ่งขึ้นสูงปี๊ดเลยจนคุณหมอจะไปฟอกไต อุ๋ย ไม่ไปหาหมอสองอาทิตย์เอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันเลยค่ะอุ๋ยคิดว่า ลองดูค่ะเพราะว่าค่าเลือดมันเริ่มลดลง ถ้าเกิดเราไม่ต้องฟอกไตมันจะดีกว่าไหม แต่ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าไตวายอุ๋ยก็ตายไวอีกสองอาทิตย์อุ๋ยไปพบคุณหมอค่ะ ผลเลือดที่ออกมาคืออุ๋ยไม่ต้องฟอกไตแล้วค่ะ อุ๋ยก็ดีใจนะคะนั่นคือความหวังแรกเลยค่ะที่ทำให้อุ๋ยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเจ๋งดีจริงๆมีผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอ ไม่แค่นั้นค่ะอุ๋ยทานไปยังไม่ทันถึง สองเดือนเลยค่ะแค่เดือนกว่าเองนะคะผลเลือดล่าสุดค่าเลือดอุ๋ยเป็นปกติแล้วค่ะก็ขอส่งต่อบุญให้กับ ทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งญาติของผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจค่ะเพราะว่าตัวอุ๋ยเองอุ๋ยก็ยัง consult กับคุณหมอ ต่อให้ค่าเลือดเราเป็นปกตินะคะเราเป็นโรคมะเร็งไม่ใช่โรคไข้หวัดที่แบบว่าเจ็ดวันแล้วหายตอนนี้อุ๋ยใช้ชีวิตปกติได้ทั้งๆที่อุ๋ยยังมีสายเป๊กอยู่ที่หน้าท้องนะคะเพราะว่า อุ๋ยต้องให้อาหารทางสายแต่ยางเส้นนี้ค่ะก็อยู่กับอุ๋ยมาตลอดเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ใช้ปากกินนะนะคะอุ๋ยก็เป็นกำลังใจให้อะค่ะว่าคุณยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอุ๋ยเยอะค่ะขอบคุณค่ะ